กุ้งพลอย กนิษฐรินทร์บุกถึงบ้านครั้งนี้เพื่อเอาของขวัญให้ลูก เป็นเรื่องที่เจ้าตัวสุดทนอีกครั้งสำหรับสาวกุ้งพลอย กนิษฐรินทร์ได้โพสต์คลิปนำเอาของขวัญไปแขวนไว้หน้าบ้านของหนุ่มศรราม เนื่องจากวันเกิดของน้องวิจี พร้อมเผยว่าไม่ได้คุยโทรศัพท์มาหลายเดือนแล้ว บุกมาหาถึงบ้านเพราะคิดถึง เพราะเนื่องจากเวลาไม่ตรงกันไม่สามารถกำหนดเวลา แต่ก็มีความพยายามเข้าใจ และครั้งนี้ได้บุกไปเอาของขวัญให้ลูก โดยครั้งนี้ ยืนหน้าบ้านย้ำไม่ต้องเรียกตำรวจมาไล่ เพราะครั้งก่อนเคยเจอตำรวจมาไล่เนื่องจากมีการโทรแจ้งว่าบุกรุก บุกมาเพราะคิดถึงลูก สิ่งที่ทำได้คือทำใจและต้อง move on น่าจะเจอลูกยากขึ้น เพื่อคนนึงไม่ทำให้เราวนลูปกับความเจ็บปวดที่มีแค่เขาคนเดียวที่ลิขิตเป็นผู้กำหนดโชคชะตา กุ้งพลอยให้เจ็บ โดยที่เอาเรื่องลูกมาเป็นเครื่องมือและโล่กำบังค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ